สวัสดีครับเสี่ย
อ้าวคุณกิติ สวัสดีครับ แล้วจะมาเอาสร้อยที่แก้ไว้เมื่อไหร่อ่ะ
ว่าจะแวะไปทำธุระก่อนครับผมถึงจะแวะมาเอา
โอเค ไม่เป็นไร เสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ นี่ถ้าไม่ถูกใจเดี๋ยวสั่งแก้ใหม่ได้นะครับ
ถ้าอย่างนั้นเสี่ยก็ออกบิลให้ผมเลยแล้วกัน
โอเค โอเค สวัสดีครับพี่นิก เอ้ย เดี๋ยวออกบิลให้กับคุณกิติด้วยนะ เพราะว่าที่เขามาสั่งแก้สร้อยไว้อะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก จ้า แล้วสิ้นเดือนเนี้ยคุณกิติไม่สนใจราคาทองคำแท่งหน่อยเหรอครับ
โอ้ยตอนนี้ผมไม่ซื้อผ่านหน้าร้านแล้ว ผมซื้อใน forex หมดเลยครับ เสี่ยลองดูไหม ผมจะสอนให้
อืม ผมอ่ะเคยได้ยินเขาแนะนำมาเหมือนกัน ว่าเดี๋ยวนี้เขาย้ายไปเล่นตลาดนี้กันหมดแล้ว แต่ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้หรอกครับ เพราะว่าตอนเนี้ยที่ร้านน่ะยุ่งมากเลย
อ่ะเอางี้ เดี๋ยวว่างๆผมจะสอนเสี่ยนะครับ ผมจะทำให้เสี่ยดูเองว่ามันง่ายขนาดไหน อืมแต่ว่าวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ
อ๋อ ได้ครับคุณกิติขอบคุณมากนะครับ
ครับผมยินดีครับผม
นั่นแหละฮะ ประโยคนั้นเลย เป็นจุดเริ่มต้นของมหากาพย์นี้เลย มาแบบง่ายๆ แต่มัดใจเราแบบแน่นๆ
นะครับ ลงมาแล้วนะครับ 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 ลงลงลง
น้องครับ ขอนั่งด้วยได้ไหมครับ
อ๋อครับได้ครับผม
ลงลงลงแล้วนะครับ ลงไปตามที่ประเมินนะฮะ ตอนนี้ลงไปแล้วนะครับ ไม่แรงนะไม่แรง ไม่แรง
โอ้เห็นครั้งแรกนี่คือตาแตกกับพี่ ตอนแรกคิดได้แค่ว่า ถ้าทำได้แบบนี้คงได้เงินเยอะกว่า ถ้าแม่งไปทำงานงกๆได้เงินแม่งก็น้อย รู้งี้แม่งเอาเงินไปลงทุนดีกว่า คุณแทน เด็กจบใหม่ วัยรุ่นร้อยล้าน แม่งโคตรเท่เลย
ผมยังรออยู่นะครับ ผมยังรอมันยืดอยู่นะครับ ตอนนี้ออเดอร์ผมไปแปดร้อย แปดร้อยเหรียญ แปดร้อยเหรียญ เก้าร้อยเหรียญ หนึ่งพันเหรียญ
แค่นั้นเองครับเสี่ย ซื้อขายกันง่ายมากครับ
อืมโห เจ๋งเลยคุณกิติ เดี๋ยวนี้มันทำอะไรก็ง่ายเนาะ นี่ขนาดคนจะรวยอ่ะ มันก็ยังรวยง่ายๆขนาดนี้เลยนะครับ
เสี่ยเองก็ลองดูเลยแล้วกัน วิธีการก็มันก็ง่ายๆแบบนี้แหละ เสี่ยเองก็มีความรู้เรื่องทองคำดีอยู่แล้วนี่
อื โอเค เอาไว้เดี๋ยวผมขอศึกษาดูก่อน ถ้าได้ความยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะแจ้งคุณกิติเลยนะครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะพี่กิติว่างหรือเปล่าคะ
อ้าวเพลินเหรอ ว่าไง
อ๋อพอดีว่าฉันจะถามชื่อแอปที่พี่เคยเอามาให้ดูอ่ะมันชื่อแอปอะไรนะฟอฟออะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะ
ชื่อแอป forex อ้าวเพลินอยากลองเล่นดูเหรอ
ใช่ค่ะพอดีว่าคิดดูแล้วก็ว่างๆแหละว่าอยากจะหาเงินมาลงทุนอะไรสักหน่อยขอบใจมากนะพี่สวัสดีค่ะรวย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 แน่เลยเงินน่ะเก็บไว้เดี๋ยวมันก็หมดเอาออกมาต่อยอดให้เป็นกำไรไม่ดีกว่าเหรอแล้วอีกอย่างนะ วิธีมันก็ไม่ได้ยากเลยสมัยเนี้ย เปิด YouTube แป๊บเดียวก็เล่นไปละทำไปละอีกอย่างนะคุณแม่บ้านสมัยเนี้ยเขาเล่น YouTube กันเป็นแล้วนะ
เออนั่นแหละ
Still that sailor lost at sea, ancient prophet predicting dreams, closing coffin, a burning tree, a midnight watchman falling asleep, and I won't make it through the night.
ฉันฝันไปปะเนี่ย
ใช่แล้วครับ ปัจจัยเล็กพวกนี้ที่เราไม่ควรมองข้าม ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยทางด้านการเมืองระดับโลก ปัจจัยทางเศรษฐกิจ และปัจจัยทางเทคโนโลยี และปริมาณการซื้อขายต่างๆ เหล่านี้ ส่งผลกระทบต่อราคาในตลาดทุกๆวันเลย
ก็ไม่จำเป็นนะ ก็รู้อยู่แล้วนี่ว่า forex นี้มันผันผวนไปทางไหน รู้ด้วยซ้ำว่าแต่ละนาทีเนี่ยมันไปทางไหน เอาความรู้เรื่องทองคำมาปรับใช้เนี่ยกำไรมันก็มากโผแล้ว นี่ใคร เจ้าของร้านทองนะเนี่ย
ก็พอรู้อยู่นะ เกี่ยวกับปัจจัยหลาย ๆ อย่าง เกี่ยวกับตลาดทองคำแต่วิธีที่ใช้เนี่ย มันไม่ต้องใช้อยู่แล้ว ซื้อมาแล้วแม่งก็ขายไป มัวแต่รอข่าวสารจากที่นั่นที่นี่ ไม่ต้องทำอะไรกันพอดี
สวัสดีครับพี่นิก เออผมว่าจะรบกวนพี่โอนบัญชีร้านมาบัญชีผมหน่อยนะครับ พอดีว่าผมจะไปเล่น forex สักสองล้าน โอเคครับ ขอบคุณมากครับ คูณยี่สิบคูณร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่วะ ยี่สิบล้าน
เติมให้หมดเลยล้านหนึ่ง รวยสักทีฉันนะก็ไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาหรอก ก็ทำทำตามเขาไปงั้นแหละ เอ๊ะ อีกอย่างนะ ก็ได้กำไรอยู่นะ รู้งี้ไม่รอให้ผัวเลี้ยงหรอก
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
ฮัลโหลปั้น
ฮัลโหล
เช็ค wallet ยังวะ
เออ กูเช็คแล้ว แม่งหมดเลย
เกิดอะไรขึ้นวะปั้น
เขาบอกว่าข่าวการเมืองว่ะ ไม่รู้เหมือนกันอะ ไม่ได้เช็ค
เออเออเออ
ประเมินกันนะคะรวมถึงความวิตกกังวลของผู้คนทั่วโลกที่กลัวว่าความขัดแย้งระหว่างอเมริกากับอิหร่านรอบนี้อาจจะนำไปสู่สงครามครั้งใหม่ค่ะแต่คุณสวรักษ์เมื่อวานนี้ท่าทีของผู้นำทั้งสองประเทศทำให้เราคิดได้แล้วหรือยังว่าอาจจะไม่ได้มี
ฮัลโหล ไอช่องที่สอนเทรด overtrade ปะวะ ไอ้บ้าเอ้ย กูทำตามมึงทำไมกูตายกูเสีย รู้ไหมว่ากูหมดเงินหมดแล้วเนี่ย เอ้ย อะไรนักหนา มึงไม่ต้องมาพูด แล้วใครรับผิดชอบกู โถ่เอ้ย
ที่ลงทุนไปตอนนั้นก็ หลักล้าน เป็นเงินเอาไว้หมุนในธุรกิจ ใช่ เงินไว้หมุนนะ
ไม่รู้ว่า จะบอกกับแฟนยังไงดี อีกอย่างนะเขารักฉันมาก ไว้ใจฉันมาก เรื่องเงินอ่ะ เขาไว้ใจฉันมานานมากแล้วนะ นานมากถ้าเทียบกับ เงินที่มันเสียไปแค่คืนเดียวอ่ะ
เงินเก็บก้อนแรก ก้อนแรกของชีวิต จะเก็บไว้สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างชีวิตใหม่ให้เร็วที่สุด คิดว่าเร็วที่สุด
ฮัลโหลปั้น
เออ ว่าไง
มึงเห็นที่กูส่งไปให้ยังวะ
เออ เห็นแล้ว กูกำลังดูอยู่เนี่ย แม่งโคตรพลาดเลย
เออเออ
ใช่แล้วครับ ปัจจัยเล็กพวกนี้ที่เราไม่ควรมองข้าม ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยทางด้านการเมืองระดับโลก ปัจจัยทางเศรษฐกิจ และปัจจัยทางเทคโนโลยี และปริมาณการซื้อขายต่างๆเหล่านี้ ส่งผลกระทบต่อราคาในตลาดทุกๆวันเลยนะครับ เพราะปัจจัยเหล่านี้นี่เอง จึงทำให้เราเกิดเห็นกราฟราคาพวกนี้วิ่งอยู่ตลอดเวลาอย่างไม่หยุดนิ่ง พวกเราทุกคนมีข้อมูลทั้งหมดอยู่ในมือแล้วนะครับ นำมันออกมาใช้เพื่อลดความเสี่ยงและสร้างความสุขให้เกิดขึ้นจริงจาก forex ถ้าหากวันนี้คุณพลาดไปแล้ว วันข้างหน้ามาเริ่มต้นใหม่กับความมั่นใจที่เพิ่มขึ้น และความเสี่ยงที่ลดน้อยลงนะครับ
ปัจจัยเล็กๆผมแม่งไม่เคยสนใจมันเลย มันอยู่ในมือผมมาโดยตลอด ปัน กูว่าจะลองใหม่ดูอีกทีว่ะ
เฮ้ย เอาจริงเหรอวะ
เอาจริงดิ ว่าจะวางแผนใหม่ดูอีกที
เออ ได้ไงแล้วก็บอกแล้วกัน กูว่าช่วงนี้กูจะพักไปก่อนอะ ไม่ไหวว่ะ
อืม
อย่าลืมนะครับ ถ้าวันนี้คุณล้ม เริ่มก้าวใหม่ด้วยความเสี่ยงที่ลดลง และความมั่นใจที่มากขึ้น
มันอยู่กับเรามาตลอดเลยครับ สิ่งที่ควรมีควรรู้จัก ก่อนที่มันจะสายเกินไป วางแผนการเงินให้อยู่ในสัดส่วนที่ลงตัว ไม่นำเงินสำรองทั้งหมดออกมาใช้ ในการลงทุนที่มีความเสี่ยงเกินไป
ให้ความสำคัญกับปัจจัยที่มีผลต่อราคาในตลาด ให้เวลากับความรู้และข้อมูลให้มากๆ ไม่เอาความโลภมาทำให้เกิดความเสี่ยง ลงทุนภายใต้ความมั่นใจและมั่นคง
แลกเปลี่ยนข่าวสารและประสบการณ์กับคนกลุ่มใหม่บนโลกโซเชียล เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เปิดรับโอกาสที่พร้อมจะเข้ามาได้ทุกเมื่อ
ก้าวครั้งใหม่ด้วยการลดความเสี่ยงและเพิ่มความสุข ขอให้ทุกคนมีความสุขในตลาด forex นะครับ